ด้วยเหมือนรายการในเจลไงเหมือนรายการในเจลซ้อมแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยตามติดชีวิตดารา
นึกว่า ถ่าย TikTok
ตามติดชีวิตดาราดีครับ ผมก็ไลฟ์ไปเรื่อยครับแต่จริงนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมก็ไลฟ์ไปเรื่อย ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วอู้ใจเธอเล่นดูขนาดนี้คนดูเยอะมากน้องมาดูแลครับวันนี้เราจะมาออกกำลังกายนะทุกคนวันนี้อยู่กับโค้ชต้าอู๋นะครับ เฮ้ยนี่มัน Universe นี่มัน Universe Thank for Universe Love you Universe Universe เต้นหนึ่งเพลงพี่มิกเต้นหนึ่งเพลง Universe หนึ่งทีซ้อมเต้นหนึ่งครั้งวันนี้ผมจะไม่ซ้อมเต้นถ้าไม่ได้ของ <laughs> พี่มิกมาเปิดเพลงเลยผมซ้อมเต้น
เอาเพลงอะไรอ่ะ
เพลงที่ไม่ได้มีใน playlist อะ แต่เดี๋ยวผมเต้นเต้นท่านั้นไงอุ้ยพอแล้วครับพอแล้ว
ดูดิเราซ้อมหลายทีแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ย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 
เฮ้ย คือ
เฮ้ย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  ไทล่า Channel He's gonna make me flip He said let you got นี่ไงเป็นไงล่ะเดี๋ยวมันก็จะเซ็กซี่ไงพอจริงก็เซ็กซี่แล้วก็รับกันไม่ได้ He's gonna make me flip He said let you got He said let you got Bonjour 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 อ๋อนี่เป็นการไลฟ์แนวใหม่นะครับคือการไลฟ์แนวตั้งแนวยืนนะครับผม คนดูโคตรเยอะเลยครับทุกคนเข้ามาทำอะไรครับน้องออกไปหมดนะพี่ไม่ชอบมาลุกอันนี้พื้นที่ส่วนตัวนะครับไม่ชอบ ไม่ชอบนี่พื้นที่ส่วนตัวหูหน้าสดไปแป๊บนึงนะ หูช็อกอะขอปรับปรุงหน้าก่อน หูน้อง โอ้ไม่ไหว นี่ โห ไม่ได้นะครับ ถ้าอยากแบบนี้ต้องใช้คาเนโบนะครับ ออกไปให้หมดนะครับพี่ไม่ชอบ sing Filipino song This is my private zone นะ everybody get out นะฮะ I want to stay alone ครับ I want to stay alone get out get out 这个是我们的自己的地方你们出去我要在地人 English English I speak English right now okay okay This is my private zone don't touch my talala don't touch my chalala okay Everyone please leave me alone พี่มิกเปิดเพลงหน่อยมัวแต่คุยกับใครอยู่นั่นแหละ Italy
น้องไนท์สมคิด
บอกไหนเจอกันบางแสน พี่เปิดเพลงเร็วมันไม่มีอะไรนะผมจะเต้น
เอาได้
พี่เปิดเพลงผมเต้นเร็ว Dance Challenge ขอเพลงเจ็บนิดๆเหรอเจ็บนิดๆเจ็บนิดๆขอฟิสขอฟิสเป็นไงนะอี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 เอออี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 มันเต้นไงนะ ไม่พี่ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นิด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 เจ็บ
มาเร็วมาให้ลอกหน่อยเร็วมาตรงนี้เลยพี่มิก
อะไรอ่ะ
ขอลอกหน่อยขอดูหน่อยอย่าห้ามเอาโทรศัพท์เครื่องนี้เข้าไม่ได้ผมรักเดียวใจเดียว เอาเวอร์ชันดิสิ
มันมีแต่เสียงไม่เต็มอ่ะ
เนี่ย
เราใช้เวอร์ชันใน TikTok สิ
ใช่
I love TikTok very much อ่ะ
มันเป็นไงนะติ๊ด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 เอ็มอืมอืมเอ็มเอ็มเอ๊ะอึดอึดอึดอะไรวะ ทำไมตายทำไม
เจ็บไม่มันขึ้นเจ็บอันนี้มัน delay
อ๋อมันขึ้นเจ็บใช่ปะหมายถึงตายหมายถึง เจ็บขวาซ้ายขวาซ้ายขวานิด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 ไม่ใช่เอาใหม่ เจ็บนิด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 เจ็บ
ปุ่มปุ่มปุ่ม
นิด อ่ะ เจ็บนิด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 เจ็บ
แต่ตึงแต่อะไรอย่างเงี้ยเป็นเจ็บนิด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 เจ็บ
ไม่ใช่ซ้ายลงก่อนพี่มิกเป็นคุยซ้ายลงที่มือซ้ายอยู่นี่
ขวาไม่ใช่หรอ อ๋อ อันนี้มันมีเลิศหรอ
ไม่มีกล้องหลังกล้องหลังพี่มีกล้องหลัง
เจ็บตึงตึง ตึงอ๋ออ๋อแสบ
เออ ไงวะ
อ๋ออ๋อแสบจิ๊ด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 ดึงดึง
ขอดูมือหน่อย เจ็บนิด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 เจ็บสองสาม
อ๋ออ๋อแสบ
โอ้ยสัตว์ที่อะไรอ่ะที่
แล้วก็ดันลงดันลงดันลง
อะไรวะทำไมผมน่าเกลียดจังอะ
ดันดันดัน
ผมทำอะไรเนี่ย มาเพลงมาผมได้แล้วเอาใหม่พี่มิกเอาใหม่
นิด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 เจ็บ
เอาใหม่เอาใหม่
อ๋ออ๋อแสบจิ๊ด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 แอนดันดันดันลงดันลง
พอแล้วผมพอแล้ว ก็บอกว่าพอแล้วไง พี่มิกเราได้อะไรบ้างจากการซ้อมวันนี้
นั่นเดี๋ยวก็จะรอคุณแหละ
7,000 K don't forget to like my TikTok okay 你们在11 2 3 4 5 6 7 70百是在哦谢谢ขอบคุณครับ กดไลค์ Love your wife thanks oh thank you I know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  English I'm speaking English I'm speaking English What don't you understand my English? How are you fine? Are you Chinese? Yes, I am. I'm TBC, you know, Thailand born Chinese. 蔡永福什么？晚上好。ผมร้องเพลงดีกว่าพี่มิกผมเปิดคาราโอเกะร้องเพลงเดียวแล้วไปละ
ไปไหน
ไปปิดไลฟ์
อ๋อ
ระหว่างรอแดนเซอร์ ทุกคนอยากฟังเลย Take one song one song I wanna sing for you one song one song I want to sing ไปเพลงหนึ่งผมจะร้องให้ฟัง one song one song international one song you take the song I will sing a song นะ just one song นะ Shoot shoot carefully นะ Shoot carefully shoot carefully shoot carefully สมดุลรัก รู้แต่จากอับดุลเอ้ยอะอับดุลเอ้ย เอ้ยเออ可爱些，谢较好的 Chanel Golden Hour แก้อะไร ขอบคุณครับ It's not a day here is 10 p.m. right now. It's 10 p.m. เพลงชาติไทย ยาพิษ Sophia the First Hi hello อยากก็รักอยากก็คิดถึงไม่เคยจะไม่ซึ้งไม่เคยเข้าใจไม่เคยจะไม่รู้ไม่เคยจะไม่เห็นไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นจะตาย คำพูดที่ไม่เคยคิดแต่จริงมันแค่ยาพิษ มันทำให้ชีวิตของคนงมงาย เธอจะรู้บ้างหรือเปล่า มนตาขอแค่เพียงได้มนต์กันในวันไหน One, two, three, four. It was just a lover. Sitting in the car, listening to Bond, falling for each other. Thinking all this guy, feeling super shy, nothing than a lover. Miss call from my mother. Like right here tonight, I got an alibi, I was solo. With the love of my life, she's got glitter for skin, radiant beam in the night. I don't need a light to see you shine. It's your golden hour. Oh, you slow down time. Is your golden hour. It was just a lover. Feel it in the dark, driving over fast, running through the snow. Radio on blast, making more than last, selling all the cover. Minute like an hour. She knows she went back, blah, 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 blah. With the love of my life, she's got glow on her face, got me the look in her eyes. My angel of light. With the love of my life, she's got glitter for skin, radiant beam in the night. I don't need no light to see you shine. It's your golden hour. Oh, you slow down, time. It's your golden hour. เป็นนกมั้ง ไม่เอาเพลงนี้ดีกว่า ผมขอเพลงนี้ดีกว่า พี่มิกกินแซ่บมากตอนนี้ครับทุกคน ผมขอซ้อมก่อน โยโยโย
วอนวอนสายลมที่ผ่าน
วอนวอนฉันวอนพระจันทร์วิงวอนและอธิษฐานให้เรายังได้เคียงข้างกันนานเท่าไร วอนให้ดวงใจไม่ห่าง โอ้ ไป โอ้ฉันจะภาวนาให้เราไม่ต้องลาจากกันไปโอ้ ขอวอนด้วยหัวใจให้เธอไม่ทิ้งฉันไป
ถ้ามีเวทมนต์
คาถาที่ทำให้เธอไม่หายไป ฉันจะรายวันนั้นเพื่อได้มีเธออยู่ข้างกายยอมฉันยอมทุกอย่างหากมันทำให้เธอไม่ห่างไป แม้ไม่มีคาถาฉันเองจะใช้ทั้งหัวใจ ใช้หมดทั้งชีวิตเพื่อยังได้กอดเธอไว้
หากว่าไฟใจอย่าพาเธอ
เพลงยานมาก
เสียเธอไปไม่ได้ ก็อยากจับใจ ทุกอย่างหากมันทำให้เธอไม่ห่างไป
แม้จะมีคาถาฉันเองจะใช้ทั้งหัวใจ ใช้หมดทั้งชีวิตเพื่อยังได้กอดเธอไว้
หากว่าฟ้าเห็นใจอย่าพาเธอจากฉันไป เสียเธอไปไม่ได้
ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไว้ร้องให้ฟัง เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเมื่อกี้ร้องแล้วซ้อมแปลว่าร้องแล้ว
คือลองแล้วเหรอ โอเค
ซ้อมแปลว่าร้องแล้ว วิ Chandelier เหรอผมจะร้อง Chandelier ให้ฟังผมชอบมากมันตลกมากผมเคยร้องเพลงนี้แล้วโดนอาม่าด่าด้วยวิหวัดดี
ดีอะไรอ่ะ
หวัดดีผู้จัดการไงผมเคยร้อง Chandelier แล้วแบบผมโดนอาม่าด่าไว้พี่ผมจะร้องให้ฟังว่าโดนด่ายังไง อยู่ไม่ได้พี่ออกไปทำงานของพี่เลย เราเล่นเราเล่น Pretty girl talking hearts can't feel anything When we all are I push it down push it down โอ้โหทำไมถึงจังอะ I'm the one for the good time, come first blowing up, ringing my doorbell, feel love, feel love เฮ้ยผมเคยร้องนี่แล้วที่ผมร้องยังไงหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามดื่มอ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามดื่มหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามดื่ม Throw back till I lose I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. I'm gonna live like tomorrow nothing is said, like nothing is said. I'm gonna fly like a bird through the night. Can you feel it tonight? I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. One look down, one open mouth.
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่นะไม่ใช่
Feel like gonna see my life. Feel like I love for tonight. One look down, one open my eyes. Beauty just coming to my life. อ้าว
ไม่ได้หยุดนะมันดีเอง
ขอดูหน่อย ไม่ท่อนนี้ไม่สนุกอะผมลองท่อนจบมันสนุกกว่า Come the shape มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ท่อนนี้ทุกคนไป อีเออซันอีเออซันเฮอ one two three one two three drink หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามดื่ม I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. รู้สึกมาก Gonna live like tomorrow doesn't exist, like it doesn't exist. ผมโดนอาม่าด่าเลย I sing this song when I was high school at my home and my grandma like yell at me that and fire me out of home. Yes, I don't know why I sing this song at my home and my grandmother upset a lot. I don't know why. 为什么呀？
เพราะเสียงดังอะ
我的老妈
เสียงมันลุกไปถึงนู่น
不喜欢这个首歌，哦，我不觉得，我很喜欢啊。เป็นไง I know why she's upset. Why I love this song so much นะ แล้วก็มีเพลงอะไรอีกนะ Oh I Ask เหรอ
โอ้ยเพิ่งลองเลย
Oh เพิ่งร้องไป I just sing this song. <laughs> We understand your grammar already. You look good with the glasses. Oh my God, I don't believe you. Really? Thought I would push some effort on this song. All by myself. อ๋อ yeah เดี๋ยวผมจะร้อง All by myself มายังแดนเซอร์
อย่างแต่ฮะใช่
เสียงดังไปปะ
ฮะ
เออ sing All by myself นี่ <coughs> When I was young, I never needed anyone. โอ้ยไม่ได้ละอันนี้ป่ะ By myself. Don't wanna be all by myself anymore. อ๋อ เอาใหม่ใหม่ All by myself. Don't wanna live. Don't wanna live by myself, by myself anymore. By myself. Don't wanna live by myself anymore, by myself anymore. Anymore. โหพอละ มาละ